ดูเรื่องนกกันต่อนะครับ เรื่องนี้ยืดเยื้อกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ กับการปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเพื่อประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ล่าสุดทางด้านของชมรมผู้เลี้ยงนก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาประกาศจุดยืนไปถึงนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เร่งรัดดำเนินการเรื่องนี้ครับ มีกลุ่มผู้เลี้ยงนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนับพันคนนะครับเขานำนกมาร่วมประชันเสียงที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาภายใต้กิจกรรมสานฝัน ถอดถอนนกกรงหัวจุกไทย ร่วมแสดงพลังเรียกร้องให้รัฐบาลภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งขับเคลื่อนการปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง หลังจากชมรมผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มขับเคลื่อนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วด้วยการนำรายชื่อเกือบ 200,000 รายชื่อของกลุ่มที่มีอาชีพเกี่ยวเนื่องกับการเลี้ยงนกกรงหัวจุกไปส่งมอบให้กับสภาผู้แทนราษฎรยืนยันถึงความจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกเพื่อให้นกกรงหัวจุกเป็นสัตว์เศรษฐกิจเต็มรูปแบบแล้วก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าจริงๆพวกเขาไม่สนับสนุนการนำนกป่ามาซื้อขายหรือว่านำมาเลี้ยง โดยกลุ่มผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกต่างรอความหวังในการปลดล็อกเพื่อที่จะพัฒนาการเลี้ยงเพื่อให้ได้นกที่มีคุณภาพเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถนำรายได้มาสู่ผู้เพาะเลี้ยงและอาชีพที่เกี่ยวข้องครับ
คือเขาจะไม่แบ่งแยกเลยตอนนี้ก็คือว่าเห็นด้วยว่าถ้าสนับสนุนให้สัตว์ตัวนี้ ถอดถอนจากบัญชีลำดับที่ 580 เนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีอาชีพ ที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ครับผม
ทางชมรมมองว่าการที่นกกรงหัวจุกยังอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองทำให้มีข้อจำกัดในเรื่องของการเพาะเลี้ยงและก็การส่งออกครับแม้ผู้เลี้ยงจะมีนกกรงหัวจุกที่ผ่านการประชันเสียงในสนามมีรางวัลการันตีมูลค่านี่หลายแสนบาทจนถึงหลักล้านก็มีแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถส่งออกได้อย่างถูกต้อง ในขณะที่มูลค่าทางเศรษฐกิจในการเพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกและอาชีพที่เกี่ยวเนื่องในแต่ละปีมูลค่าไม่น่าจะต่ำกว่า 2,000 ล้านบาทนะครับที่สำคัญนกกรงหัวจุกในปัจจุบันก็มาจากการเพาะเลี้ยงครับดังนั้นการปลดล็อกจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาล
รายได้ของประชาชนประชากรที่เกี่ยวข้องกับนกครับปีละ 2,000 ล้าน คือบทสรุปตอนนี้เราก็ได้ ส่งหนังสือทำเป็นร่างเพื่อจะทำการปลดล็อกเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วว่าตรงนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ เพราะว่าปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้าน
สสเขต 8 สงขลาพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งในคนที่ขับเคลื่อนการปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็เรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เร่งรัดดำเนินการปลดล็อกเพื่อให้นกกรงหัวจุกเป็นสัตว์เศรษฐกิจสร้างรายได้เข้าประเทศคาดว่าใช้เวลาอีก 2 เดือนควรจะมีความชัดเจนเรื่องนี้ครับ
อินโดนีเซียหลายประเทศนะตอนนี้ในยุโรปก็เริ่มมีการเล่นเรื่องนกกรงหัวจุกแล้วนะครับแต่ประเทศไทยยังล้าหลังอยู่มากไม่ยอมเปลี่ยนกฎหมายไม่ยอม ทั้งที่ว่าประชาชนผู้เสียภาษีเขาเรียกร้องมาตลอดก็เลยอยากให้รัฐบาลทบทวน จริงใจหน่อยกับประชาชนขอให้จริงใจหน่อยนะฝากไปถึงนายก แพทองธารด้วย รัฐมนตรีต่างๆด้วยความต้องการของชาวบ้านเขาเสียภาษีต้องฟัง นะครับไม่ใช่ให้เขาต่อสู้มา30 ปีแล้วก็เขาปฏิบัติผิดอยู่
ช่วงที่ผ่านมาจริงๆหลายภาคส่วนพยายามร่วมกันผลักดันการถอดบัญชีนกปรอดหัวโขนนะครับซึ่งก็คือนกกรงหัวจุกเนี่ยออกจากบัญชีรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 มาตรา 17 ครับให้เป็นสัตว์ป่าชนิดที่เพาะพันธุ์ได้ตามพระราชบัญญัติการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าด้วยครับ